สถานที่แห่งนี้ คือวัดป่าคำเจริญ บ้านเหล่าหลวง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี พวกเราทั้งหลาย เหล่ากอแห่งสมณะ รากแก้วของ พระพุทธศาสนา ศาสนทายาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พร้อมใจกัน ต่อหน้าองค์พระ ต่อพระพักตร์องค์พระพุทธปฏิมา ประธานคือหลวงพ่อโตอโหสิมงคล ขอตั้งจิตอธิษฐาน น้อมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ 2 เมษายน พุทธศักราช 2566 คณะสงฆ์ วัดป่าคำเจริญ พร้อมด้วย พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ประชาชน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ทรงทุ่มเท พระชนมชีพตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงปัจจุบันนี้ เพื่อการศึกษา เพื่อชนบท เพื่อเยาวชนที่ขาดแคลน เพื่อคนยากไร้ เพื่อคนที่ด้อยโอกาส เพื่อคนชายขอบ ไม่ว่าจะ ยุ่งยาก ทุกข์ยากลำบาก พระทัยพระวรกายเพียงใด แต่พระองค์ก็เต็มพระทัยที่จะสนอง พระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จ พระราชบิดา ตลอดระยะเวลาที่ สมเด็จพ่อ ได้ทรงงานหนัก สมเด็จแม่ได้ทรงงานหนัก ก็มี สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า องค์น้อยๆได้คอยอยู่เคียงข้างคลอเคลีย รองรับ แนวพระราชดำริ แนวความคิด พระราชสวนีต่างๆ จดบันทึก ทั้งฝั่ง ของประชาชน และสมเด็จพ่อ เพื่อที่จะ นำความ ทุกข์ยากลำบาก ของราษฎรนั้นให้ไปถึงพระเนตรพระกรรณให้ได้เร็วที่สุด ประสบความสำเร็จมากที่สุด ให้ทันต่อความต้องการ ของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ เพราะฉะนั้น วันเวลาที่ผ่านไป วัยต่างๆ ก็ผ่านมา กาลเวลาได้ บ่งบอก ความรู้สึกจงรักภักดี ที่พระองค์มีต่อภาระหน้าที่และที่พวกเราทั้งหลายมีต่อพระองค์ท่าน ในฐานะพระสงฆ์นิกร จึงขอถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ จงทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตอยู่เป็นมิ่งขวัญ ของปวงอาณาประชาราษฎร์ ตลอด จิรกาลเทอญขอถวายพระพร